หลังจากเมื่อคลิปที่แล้วเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยได้ทำการเล่นเกม Five Nights at Freddy's ใน Roblox ไป ก็มีแฟนคลับหลายคนมาบอกว่าฮูพี่นั่นมัน map ปลอม พี่ต้องเข้าไปเล่น map จริงๆ อย่าง Forgotten Memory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  เดี๋ยวก็รู้น่ากลัวจริงเปล่า โอเคพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันใน Roblox map Forgotten Memory ซึ่งหลังจากไอ้คลิป Five Nights at Freddy's ของเราคลิปที่แล้วเนี่ยนะมีเด็กหลายคนมากมายมาบอกว่าพี่ครับโอ้ไอ map เนี่ยมันเป็น map จอมปลอม ถ้าพี่อยากเล่นของจริง พี่ต้องไปเล่น พี่ต้องไปเล่น Forgotten Memory ก็เดี๋ยวก็รู้ว่ามันของจริงหรือเปล่าถ้าไม่จริงจะด่าให้ดูเลยนะโอเคไป ready และสตาร์ทเลย อันนี้เราจะเริ่มจากคืนที่สามเลยนะเบเกตมันบอกว่าโหดมากเลย
คืนที่สามมันดีกว่าหนึ่งสองหนึ่งสองมันเฉย
เออหนึ่งสองมันเฉยอุ้ยน่ากลัว
เออแต่กูยังเล่นไม่เป็นเลยนะยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร
กลัว ไม่ต้องรู้เลยทั้งนั้นแหละเฮ้ยเสียงน่ากลัวเสียงบิวอารมณ์ซะแล้วสิกลัวซะแล้วดิ
มัน
เฮ้ยเริ่มจะกลัวซะแล้ว
มันเหมือน มันเหมือนเกมหลักเลยแค่เพิ่มระบบเดินเล่นมา
โอ้อย่างนั้นก็น่ากลัวเลยดิเบเกต
อ๋อมันมันมีเกมอย่างนี้จริงๆด้วยเหรอ
แต่
อุ้ย
<laughs> มีดิ
อ๋อนี่มันคือ Five Nights at Freddy's เหรอเนี่ย
ใช่ไปได้เป็นนี่ไง
อ๋อเหรอ
เอาไม่ได้ฟังพูดไปตะกี้
มันก็ไปในไปดีเลยพี่
<laughs>
เฮียนี่สมาธิไม่ยาวเลย
เฮ้ยทำไมภาพมันแปลกๆวะมันต้อง jump scare ต้องน่ากลัวมากๆเลย
เออนั่นดิเริ่มเริ่มกลัวแล้วเนี่ย
เนี่ยมันมีเห็นพี่มันมีด้วยเห็นไหมถ้าเกิดพี่ไม่ปิดม่านมันจะจำเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องปิดหรอกปล่อยให้มันเปิดงี้แหละเราให้เราโดนจำเอา
เออ โอเค
อืมปิดเลย
พี่พี่ปิดทำไม
<laughs> ปิดเลยกูรับไม่ได้หรอกกูรับไม่ได้หรอก
ตรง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 นี้เอาไว้ซ่อนซ่อนได้แค่คนเดียวมันก็จะไม่ผิด
โอเคตอนนี้เริ่มแล้วก็
เราก็เอาชีวิตรอดจนกว่าจะ
เออกูทำอะไรลงไปวะ
มึงไปปิดประตูอ่ะ
พี่ไปปิดประตูเฉยพลัง
อ๋อ
เราแค่ต้องเอาชีวิตรอดจนกว่าจะเนี่ยจะหกโมงเช้าตอนนี้ตีหนึ่งแล้ว
เออแล้วก็ปิดทุกอันเลยดิ
ปิดทุกอันพลังงานหมดไว
อ๋อต้องตอนพอมันโผล่มาเราค่อยปิดใช่ไหมเหมือนเกมหลักก่อนปะ
อ๋อ
เอาละม่านมันจะเปิดแล้ว
ม่านมันจะเปิดแล้ว หมายความว่าไงแอบดูเลย <laughs> แอบดูมุมเลย
อืม แอบข้างในตู้เลยเอาชิบหายใครมาส่ง
แล้วก็ไฟ
โชคดีนะพี่
ไฟ <laughs> เอาทิ้งเลย
เอาเฮียอะไรเนี่ย
เอามาทิ้งเราแล้วบูมคือคือถ้าไฟดับอ่ะเราต้องปิดปะประตูอ่ะ
ไม่รู
บูมกูเล่นไม่เป็นบูมมายืนประตูนี้ดิมายืนประตูนี้
้ กู กูกูรอดูม่านเบเกตอยู่เนี่ยไอ้สัตว์เอาแล้วเยี่ยเบเกตแล้วเบเกตเฮ้ยแม่งเอ้ย
ไหนวะไหนวะมากเลย เออแล้วทำยังไงอ่ะปิดประตูเหรอ เอ้ามันโผล่ตอนนั้นปิดประตู
กลัวเลยแล้วทำไงกับมันเดียเอามันหายไป
เออปิดม่านเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ปิดเลย ปิดเลย
ผมมาแล้ว
เบเกตมันมาแล้วเมื่อกี้
<laughs> ไม่เป็นไรเรามีสามชีวิต
เฮ้ยเฮ้ย ยิงใครอ่ะ
ผมเอง
เอ้า
ผม ตายผมผมผมตายผมตายเพราะว่าผมชีวิตหมดอ้าวพี่ปิดประตูพี่ปิดประตูค้างเอาไว้พลังงานจะหมดแล้ว
เอาเรียบเรียบร้อยเอาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ปะเราต้องไป part service แล้ว
คืออะไรครับสวิต
part service แล้วไปซ่อมไฟพี่
อุ้ยมองไม่เห็นเลยถ้าไม่เปิดไฟอ่ะ
ตามมาตามมา โอ้ยมันรอเราอยู่นะเห็นไหมนะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ตามมาตามมา
ตามไปอยู่ตามไปอยู่ตามไปอยู่
ตามมามา
ไฟฉายกูจะหมดอ่ะ
หลบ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  หลบไปนี่หลบไปนี่หลบไปหลบไปนี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไร
แต่ผมไม่เล่นนานแล้วลืมหมดแล้ว
เสียง
เสียงอะไรตามหลังกูมีเสียงตามหลังกู
เสียง
นี่พี่
เฮ้ยกูมองอะไรไม่เห็นนะกูมองอะไรไม่เห็นไฟฉายกูหมดแล้วตัดกูหมด
ทางกูหมด กูหมดแล้วกูหมดแล้วกูหมดแล้ว
ตาผมก็หมดเหมือนกันทาผมก็หมดเหมือนกัน โอเคเรามอง
โอ้มองไม่เห็นเลยตาบอดกูอยู่ไหนอ่ะ
แต่เราตาเปล่าแล้ว
ไม่บอก
นี่ซ่อม ผมมองไม่เห็น
อ้าวไฟฉายหมดแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวทำไงดีอะในนี้ออกออกเกมไหมพวกเราออกเกม
เอาละแป๊บนึง ผมเร่งแสงเครื่องตัวเองมา
ไอ้มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยนี่ใครอะ
อยู่ไหน มึงอยู่ไหน
ออก
ออกเกมเลยออกเกมเลยกลัวกูกลัว
โอเคไป
Five minutes later.
Extra battery
เฮ้ย
เลเวอร์แชนเลยอุ้ยร้อยบักกูมีอยู่สี่พันหก longer battery
อย่าซื้อวิ่งเร็วนะอย่าทิ้งกู
เฮ้ย
ถ้าพี่จะวิ่งเร็วพวกพี่จะทิ้งพวกเรา
เฮ้ย วิ่งเร็ว
ไอ้ตา
กูกลัวแล้วตอนนี้โอเคคืนนี้เราน่าจะเป็นงานกันแล้วแหละ
ยังไม่รู้ระบบเลยไม่เลยตัวคน
เอ้ยรู้แล้วเมื่อกี้อ่ะ
กูยังไม่รู้อะไรเลยคือประตูมีไว้ทำไมวะ
มันเอาไว้กันตอนมันวิ่งมาอะไรพวกนี้หรือมันอยู่ใกล้
เวลาเวลามันอยู่หน้าประตูคือเราต้องปิดใช่ไหม
ๆใช่
เออน่าจะใช่
โอ้ยเออนี่ไงคืนสี่คืนนี้แหละ
คืนนี้ทำไม
คือนี่ทำไมวะ
ไม่บอกไม่บอก
เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยกวนตีนไปแก
ได้
คืนนี้ร้องไหมเมื่อกี้ คิดว่าร้องเปล่าเฮ้ยทำไมรอบนี้ไฟฉายกูมีสองสองอันนะกด F แล้วเนี่ย
กูมีกูกูมีสามเลย
ม่านเราปิดไว้เราจะเสียพลังงานไหม
ไม่เสียไม่เสียไม่เสียมาก
ปิดบ้านเสียพลังงานไอ้ม่อนพลังเหรอ
เนี่ยถ้าเกิดพี่มองเนี้ยเอาไฟฉายส่องไปแล้วพี่เห็นหรือว่าพี่เห็นตามันก็ปิดได้
อ๋อ
พี่พี่พี่บีพี่บีดูประตูขวานี่ไฟไฟเปิดไหม
เฮ้ยมีมีตัวอะไรไปอยู่หน้าเราเนี่ยมันออกมาจากกล่องอะนั่นน่ะใช่ปะ
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวมันจะกินเหรอลองปิดด้วย
ฮะ <laughs> มันได้กินกูไอ้เหี้ย
ไม่ไม่เลย
ปิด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 
ปิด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 
โอ้ ยเหี้ยแม่งเมื่อกี้กูจอสั่นแล้วมันสูงกว่ากูตกใจไปเลย
อันเนี้ยอันเนี้ยคือในกรณีที่แบบว่าแบบถ้ามันเข้ามาข้างในข้างในบ้านเราแล้วก็คือแอบตรงเนี้ยได้
ทุกคนสามารถแออัดได้ไหม
คนเดียวได้แค่คนเดียว
เอาได้แค่คนเดียวเหรอ
อ่างั้นก็กูเลยดิไอ้บูมมิ่งเร็วบูมมิ่งหนีได้อยู่แล้ว เดี๋ยวกูจะหลบ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่เคยวิ่งหนีเหี้ยอะไรรอดสักอย่างในเกมผีไอ้สัส
กูกูยืนดูตรงนี้เลยมึงคนละประตูไหม
นะคนละประตูกูยืนดูประตูนี้
มันอยู่เวสมันอยู่ประตูตะวันตก
เหนือเหนือนี่ประตูเหนือเหนือใต้ออกตกประตูไม่ผี
เออ
อยู่ประตูไม่พีมันกำลังมาฟ็อกซี่
ปิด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 แล้วปิดไปแล้วโอเค
ไอ้
ไอ้กูพูดภาษาอะไรวะ
ไอ้ ไอ้แย่แล้วพี่บูมขังมันพวกเราขังมันไว้เราตายกันเรื่อยๆพวกเราขังมันไว้
ไอ้แม่งขังมาเลย
พวกเราขังมันไว้พวกเราตายกันเรื่อยๆ
ไอ้เหี้ยก็กูหน้ากูก็นึกว่าจะเป็นทิศเหนือไอ้เหี้ยก็เหนือใต้ออกตกก็ต้องเป็นมึงดิ
มึง มึงไม่ต้อง มึงไม่ต้องสนใจประตูอื่นดิดูตัวเองดิ
เอาละเราขังมันเอาไว้แล้วเราซวยแล้ว โอ้โน
เฮ้ย
ตัวม่านกำลังจะออก
แย่ละ
ไอ้แอบเอาอัลไปแล้วบอล
มาเลยพี่มาเร็วรีบไปเร็วรีบไปเร็ว
เฮ้ย อ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
แอบเลยกูแอบแล้วตอนนี้
อ๋อกูตายอ่ะมันหลอกกูดิเอามันอยู่ในช่องแอร์กูตาย
What ไอ้เสียอะไรวะ
มันอยู่ในช่องแอร์กูหลบอยู่เข้ามาหากูกูตายเลย
พี่แอบ พี่แอบนานเกินนะพี่โดนโกลเด้นตัวทอง
ไอ้ Golden Experience เลยกูไม่ยอมเลย
เออกูโดนเลยกูเยียบเลยเอามันออกไปดิ
<laughs>
ลีฟเอ้ย คาบเอ็กซิ ไปอ่าเรียบร้อยเลยหน้าเหลืองเลย
ผ่านละ
ไอ้เสียงโคตรดังเลยเฮีย
Five minutes later.
เหลือหนึ่งหัวใจ
กูก็เหลือหนึ่งหัวใจแล้ว
ออกซิเจนกำลังหมด
ทุบหัวเลยไอ้เหี้ยกูตายแล้ว
ทิ้งใหญ่การไปคืนห้าเลย
เฮ้ยคือเล่าเลยเอาดีไปเกิด
เราต้องตายให้หมดทุกคนใช่ไหมถึงจะออกไปพร้อมกันเนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวผมก็มันจะตายอยู่แบบนี้
เอ้ยเหลือกูกูเหลือดึงหัวใจกูยังไม่ตาย
ไปไปเลยพี่พีกูดูมึงอยู่ภาพโคตรสว่างเลย
พี่บีไปซ่อมไฟโชว์พี่
ได้เลยโชว์เด็กเฮียเอาให้เด็กมันร้อง
แล้วจะร้องทำไมวะ มีแต่พวกกูนี่ที่ร้อง
พี่ไปไปซ่อม
จริงๆปล่อยกูเล่นเองก็ได้กูกูรู้ทาง
ใช่ใช่ผมแบบ
กูจำได้
เอ้า
เรียบร้อยออกซิเจนหมดตาย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ฮะ
เราไปซ่อมเครื่อง
เอาตายอย่างนี้เลยเหรอ
เราไปซ่อมเครื่องไม่ทันไงเราออกซิเจนหมดตาย
ไอ้บูมผิดตายเนี่ย
จะผีก็เหี้ยอะไรสัตว์
ไอ้บูมมันขังอะไรสักอย่างไว้กับเราอะเรา
ไอ้เหี้ยมึงต้องบอกไปเกตเลยว่ามาทางทิศเหนือมึงจะบอกทิศทำไมวะมาที่ตะวันตกไอ้เหี้ยทางประตูพี่พีก็ได้ยังเป็นตกนี่ถ้าหน้ากูเป็นเหนือ
เราต้องมันเลย
<laughs> บอกตะวันตกมาทางทิศเหนือเลย พี่กูเกลียดนิ้วซูนะมึงว่ะ <laughs> ไม่เห็นจะ special
แม่งโคตรสมจริงเลย
<laughs> แม่งกูนึกว่าทศกัณฐ์ไอ้สัสเอ้ยเข้าไปเลยไปเกตชวนละ
เฮ้ย
เชี่ย
เฮ้ยเอาตัวเรามาเลยเออนี่ก็เท่เลยดิกูอะ
เออไปเลยซูนะจัดการมันใช้หลายอตัดของมือฆ่ามัน <laughs> เฮ้ยให้ซื้อของได้ด้วยว่ะ
เออว่ะ taser gun เป็น Robux หมดเลยอะ
Taser gun เฮ้ย นี่ไงซื้อเลย taser gun เลยเอาไว้สำหรับยิงมันเหมือนดอเลยปะเนี่ย
ดูคล้ายๆอยู่นะ
เออเหมือนปะ
เออมันแบบดอเลยอ่ะ
ไม่รู้อะ
อาจจะไม่เหมือนนะเฮ้ยมี
โอ้นี่
cutscene ด้วย
เชี่ย
กิฟไม่ได้ด้วย
คิดไม่ได้ไม่เป็นไรไม่มีเพลง
อู้น่ากลัวนะเนี่ย เอาแค่นี้อ่ะ cutscene เป็นกูกูจะใส่ jump scare ไว้ใน cutscene นะ
ได้ใส่น้ำหาแล้ววะ
ให้ repair generator ให้ดึงคันโยกแล้วก็ไปที่ terminal code โอเคเข้าใจง่ายดีเฮ้ยกูกูได้ปืน taser มาด้วยอ่ะ
อ๋อไฟฉายมาตาอ๋อง่ายเลยดิ
เป็นที่อยู่ขวามือเรา
เฟดดี้อยู่ขวามือเรา
ห้าสิบเมตร สี่เก้าสี่สิบสี่สองสี่เอ็ดสามสิบสามสิบเก้ากำลังเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆยี่สิบห้ายี่สิบสองอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ
เฮ้ย
อยู่ขวาอยู่ขวาเรานี่แหละ ไปอยู่ข้างหลังข้าง
ว้ายปืน Lightning McQueen
ๆไปหายไปหายไปเลย
เฮ้ย
พี่บูมไอ้โหแล้วอ่ะ
เทีย
พี่บูมอ่ะ
นี่ไงโดนไปดีไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สุดเลยปืนกูไอ้เหี้ยอย่าให้กูตายนะ
lockpick เลย
ห้ามให้กูตายนะ
โหล็อกพี่โคตรยากเลยเล็กมากเล็กกว่าออดิชั่นอีก
ไอ้ควันรั่วเลย
กูจะ กูจะตายพวกมึง
พี่พี่พี่ตายควันรั่วออกมา
อ๋อออกไปจากควันแล้ว
หัวใจเต้นไปเก็บเปิดได้ไงวะ
มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าชาโดบอลนี่
เฮ้ย นี่ไงเอาไม่ตาย โอ้โหแล้วทำไงกับมันดีวะ
เดินผ่านเอ้ยมันไปแล้ว โอเค
พี่บีมาเลยพี่บี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โค้ดคือ N
คือตอนนี้จอกูดำมองไม่เห็นเลยเพราะว่าเลือดกูน้อย
ปืนกูแม่งเป็นหมันไปแล้วอะ
มันอยู่ข้างหน้าเราแต่เราต้องไปอ่ะข้างหน้าต้องช็อตแล้ววิ่งไป
ไม่มีช็อต
Oh no
ก็บอกแล้วปืนไปแล้ว
Oh no
แอบในห้องเลย
โอเคมันเข้ามา
เฮ้ย ไม่ไม่ต้องเป็นกูเสมอเลยวะ
กูกูรอดกูรอดกูรอดกูลองวิ่งไปไปเกตวิ่งมาแล้วไปเกต เอานี่ไม่ใช่ไปเกตอ่ะโอ้ย กูเห็นแสงไฟด้วยไปเกต
ทำการ purchase รีไว้
ดูไปเกตเลย
ว่าพี่พีมองเห็นได้ไงเนี่ยผมมองไม่เห็น lockpick อะ
กดปิดไฟดิ
ปิดแล้วมันก็หน้ามันก็จุ่มเข้าไปเลย <laughs> หน้ามันจุ่มเข้าไปในประตูเลย
มึงมึงตัวเตี้ยเกินไปเออมากูเห็นภาพมุมมองโคตรเหี้ยเลย
<laughs> มันจุ่มเข้าไปในประตูเลยมองไม่เห็น
ไอ้เหี้ย ไม่เห็นไม่เห็นจะออกแบบมาดีเลยว่า Forgotten Memory ของพวกมึงเนี่ยแม่งความทรงจำเลวร้ายใช่ไหมเกมเหี้ยนี่โอ้ยภาพมึงโคตรมึนหัวเลย
ไอ้กระต่ายกล้องลงไปวะ
เฮ้ยมุมมองแม่ง bad design ใช่ไหมเลยอะ
โอ้ยแต่ผมไปไหนไม่ได้เพราะว่าผมเปิดประตูไม่ได้
อืมกินหัวเลย ไอหมา
โอเคไม่ใช่ไม่เกมก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการเล่นทีวีและก็เกม Forgotten Memory ที่น้องๆเขาแนะนำมาก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใครที่คิดว่าเกมดีก็ลองมาเล่นกันดูสำหรับใครที่คิดว่าเกมไม่ดีก็ลองพิมพ์กันในใต้คอมเมนต์ได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับสำหรับใครที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนต้องขอขอบคุณขอบใจมาตั้งแต่กี้และจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย
โอ้ไม่ได้อะไรเลย
ศูนย์มาเลย
ไอ้คูณสองศูนย์
เฮ้ยคูณสองมันยังศูนย์อยู่